แดงเลยนิดอย่างละหน่อยอ่ะ
จานเมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่อะ
บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง
โอเคค่ะ โจ๊ะโจ๊ะ
พ่อพ่อมาสอนลาบพี่เขาหน่อยไม่
ทำลาบค่ะพ่อ
เฮ้ย มันไม่เก็บหรอกลูก เข้าใจไหม
มันต้องวางห่างกันไหมคะพี่หรือว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะ
อ๋อ หนูไปเพิ่มงานให้เขาด้วยอะ
สวัสดีค่ะ
PiXXiE ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สอนหนูหน่อย เราไปเห็นคอมเมนต์มาว่ามีคนอยากให้เรามาทำส้มตำหรือว่าขายส้มตำอะไรอย่างงี้ก็
กดไลค์กันเยอะ
ใช่มาละ อยากกินเราใส่ส้มตำอยู่แล้วเราไม่กลัว
จริงค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำ
โจโจ
นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่าพวกหนูก็ยังไม่ได้แบ่งหน้าที่กันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างไปติดตามกันนะคะทุกคนไป
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับนะคะต้อนรับเข้าสู่ร้านส้มตำน้องรีจอยโจโจนะคะ วันนี้จะพามาตำส้มตำ
ค่ะ
โจโจไม่เผ็ดไม่ขาย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องพาไปเจอคุณพ่อ
ได้เลยค่ะพวกหนูที่ชอบกินเผ็ดกันค่ะ
กินเผ็ดไหมคะ
ร้านนี้คงคอนเซปต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เผ็ดไม่ขาย
คุณพ่อโจตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอคุณพ่อกันนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีจ้า
เจอเจอ เสียงดังไม่ใช่ร้านนี้นะ
จ้าอันนี้ในนี้มีอะไรบ้างอะคะ
มีพริก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แค่นั้นเหรอจ๊ะ
แค่นั้นมันยังไม่ปรุงเข้าใจไหม
จ้า
เรื่องสนามด้วยกันนะยัง
อันนี้เผ็ดไหมจ๊ะ
จะลองไหมล่ะ ถามได้พริกไม่พริกหวานเหรอพริกไม่พริกหวานไหมถามดูเลย
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวน้องหนูร้องไห้นะ
แล้วถ้าพวกหนูสั่งแบบไม่ไม่เผ็ดเนี่ย
เขาไม่ขายอ่านป้ายป่ะมึงดูคลิปไหมเขาไม่เผ็ดเขาไม่ขาย
หนูเคย
รู้จักยัง
จ้าแล้ว
รู้จักแล้วแล้วไปจะให้
กินน้ำไหมจ๊ะ
เออ
เจ็บคอ
น้ำขวดเลย
พ่อเขาเจ็บคอแล้วค่ะ
น้ำกูแห้งบอกเขาเลย มาคนแรก มา เราตัวไม่ตายเลยเข้ามาโจ๊ะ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 หนึ่งสองสามเจอ เจอ รสชาติเป็นไง
แซ่บอีหลี
โอเค ได้ โอเคได้อ้าวรับได้หนึ่งสองสามเจออย่านั่ง หนึ่งสองสามโอ้โห เป็นคนที่ไม่ผิดเท่าไหร่อะกุ้ง อร่อยไหม
อืม พริกเยอะไปหน่อยค่ะ
ฮะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
เออมาคนนี้มาหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
โจโจ
เจอยัง
โจ
เจอเจอโอเค รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
โจไหม
โจ
ได้ได้ได้
โจโจ
วันนี้เราจะมาแบ่งหน้าที่กันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะแบ่งก็จะมีส้มตำลาบ แล้วก็ย่างก็คือจะย่างไก่อะไรอย่างนี้นะคะพี่
โอเค
ได้
ครับ
พี่ต้องโอน้อยออก
ได้
ว่าใครจะทำอะไร
เริ่มจากอะไรดีคะ
เริ่มจากส้มตำก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ยหนูอยากตำส้มตำสาธุมา
น้อยออกชนะเป็นลาบแพ้เป็นไก่ย่างชุ่มชุ่มแชะอ่ะ
หนูไก่ย่าง
หรือเป็นไก่ย่างหรือเป็นลาบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะทุกคนไป
พี่จอยพูดภาษาอีสานก็ได้นะคะ ออกกล้อง
มันมอโอเคจัดไปเลย
ว้าวว้าวได้โลด
ก็ได้มันมอ
เฮ้ยข้าการนี้มันจะ
เอา
ทำจริงเหรอ
พ่อมาสอนหนูหน่อย
ฮะ
ในอันนี้ได้ไหม ถ้าครกหนึ่งครกนี้นะคะ
น้ำช้อนหนึ่งน้ำแบบเอาเอาน้ำกับพริกเท่าๆกันเนาะคนแน่คนแน่
คน
คนอ่า
แม่นบอนี่นะคะ คือส้มตำร้านเนี้ยตำแรงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า <laughs> มันจะกระเซ็นเข้าตา
พี่พี่อันนี้หรือยัง
เรียบร้อย
เป็นแม่ค้าส้มตำไม่ร้องเพลงเล่าคน
ไม่ร้องเพลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว skill เขามัดถุงนะคนเนี้ยนั่น นั่น ตอนซ้อมเต้นไม่เห็นยิ้มมีความสุขแบบนี้เลย เป็นไงเซียนยัง
เซียน เดี๋ยวฉันตำให้แกกิน
เก่งอ่ะ นอกจากจะร้องเพลงเพอแล้วยังตำส้มตำเก่งอีก คนเราจะ perfect อะไรขนาดนั้นเนี่ย
เดี๋ยวหนูรอรอกินข้าวหมูพิมมา ดูยากนะของพิมมา
โอ้ย จะไปยากอะไร เขาทำไปให้หมดแล้ว อุ้ยมันหอมนะเนี่ยหนูทำอาหารให้โบเก้บ่อยไง อะไรแบบเนี้ยถนัด แล้วก็ไงต่อคะพี่
อันนี้อันนี้ อันนี้จะใส่ถุงออเดอร์ใส่ถุง
อ๋อ ถ้าทางดูรู้เลยว่าไม่เป็นคนทำอาหาร อันนี้เราต้องเอาน้ำใส่ให้หมดเลยปะคะ
คอหมูย่างเขาน่ากินมากอะ
เดี๋ยวเราไปดูอิงโกะกันนะคะ ตอนนี้หนูทำลาบไปเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้อิงโกะคนเก่ง
เริ่มจากใส่ไก่ใช่ไหมคะ หยิบไก่ขึ้นมา
ไก่ขึ้นมาเลี้ยง
ต้องหยิบ
แถวแถวละเก้า
แถวละเก้าไม้ใช่ไหมคะ โอเค ต้องเอาฝั่งไหนลงคะพี่
เอาฝั่งนี้เลยครับ
ฝั่งนี้แหละค่ะ วันหนึ่งที่แบบว่าขายได้เยอะสุดขายได้กี่ไม้คะ
ไม่นับไม้ครับนับเป็นกิโลเลยครับ
ประมาณกี่โลอะคะพี่
ประมาณร้อยกว่า
ร้อยโล
วันศุกร์วันวันเสาร์เยอะครับ
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ เยอะมากอะ
ยังไม่ทันครับ
ทีนี้เรามีหน้าที่แค่รอให้มัน
เดี๋ยวต้องกลับนะ
อ๋อกลับด้าน
หนึ่งจานราคานี้ประมาณเท่าไหร่คะจานห้าสิบบาท นี่ครับ
นี่นะนี่นะดูนะนิ้วก็
โอเค ชิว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 
อ่า อันนี้ใส่โคกตำไทยนี่เลยจ้าสับ
นี่เหรอคะ
อ่า
นี่แล้วก็ช้อน
ช้อนนี้เลยค่ะ
หนึ่งกระบวยนะคะ
ถ้าถ้าลูกค้าไม่ได้คอมเมนต์มาก็ตักน้ำปกติ ถ้าลูกค้าแบบคอมเมนต์มาเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็รินรินเอาแบบ
และอันนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อยคะ
ลูกค้าไม่ได้คอมเมนต์มาตามปกติ
โจ๊ะโจ๊ะ
ตอนนี้รอทำได้แค่รอค่ะ ร้อนค่ะแต่ว่าดีหน่อยที่ตอนแบบว่าตอนที่เรามาทำเราทำตอนแบบเย็นๆแล้วห้าโมงอะไรอย่างงี้หนูคิดว่าพี่เขาอะน่าจะร้อนกว่า เพราะว่าเขาทำทุกวันแล้วเขาก็แบบว่าทำตั้งแต่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยแล้วแดดประเทศไทยช่วงเนี้ยขนาดอยู่ในห้องแอร์แอร์ยังไม่เย็นเลยอะแบบร้อนมาก คืออุปสรรคเดียวเลยคือแค่ร้อนเฉยๆค่ะ แต่ว่าแบบตัวงานจริงๆหนูว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันแค่ต้องรอเวลาอยู่กับความร้อนแค่นั้นเลย
ของหนูง่ายๆ ชิลๆ ไม่ยากอะไรมากเพราะเรามีความสามารถไง ความสามารถในการพูดไปเรื่อย <laughs> แต่หนูชอบทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเหมือนผสมยาแต่ว่าเหมือนปรุงยาตามหลักสูตรแล้วมันจะอร่อยอะไรเงี้ย ถ้าใช้ฝีมือเยอะคือ อาจจะไม่ได้กินวันนี้
แดงเลยนิดยังละหน่อย
จานเมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่อะ
ก็เป็นอย่าง
โอเคค่ะ พี่จ๋ามัน เข้าไปลูก โจ๊ะโจ๊ะเรียบร้อยค่ะ
ตำโจโจ้ถาดหนึ่งแล้วก็ลาบหมูจานหนึ่ง
ตำโจโจ้มีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกใส่มะละกอกันเลยค่ะ
จ้ะ
อ่ะใส่
สองกรัมได้ไหมหรือว่าเท่านี้พอแล้ว
นี้แล้วก็อันนี้
อย่างละนิด
อ่า
หนูเครียดว่ะ
ใส่ไหลบัว เพราะว่าโจโจก็คือมีทุกอย่าง
พอไหมคะ
นี่เรากำลังต้ม
พอ
หมูสับนะคะรอเดือด
แล้วก็ใส่หอย
โอ้โหดูพริกดิ
นั่นแหละใส่ไปเลยจ้า
พี่จอยคะอันนี้เราเริ่มได้เลยไหมคะ
เดือดหรือยังคะ
ยังเลย
คนที่เหนื่อยที่สุดวันนี้คือพี่จอย อุ้ยดูเยอะมาก
เริ่มเริ่มแล้ว
ต้องให้เดือดเดือดแล้วก็
นี่ไงเดือดแล้ว
เออ
นั่นแหละช้อน
ครับ
ใส่ใส่น้ำแล้ว
ใส่น้ำน้ำแน่ คากหลาย
อันนี้คือตำโจโจ
อุ้ยมันเยอะมากอะเนี่ย
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ชอบไม่ข้าวคั่วชอบข้าวคั่ว
โอเค
อันนี้ข้าวคั่วนะคะ พี่มาไม่ค่อยชอบกินข้าวคั่วใส่นิดเดียวพอ เผื่ออีกสองคนกิน
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
อ๋อ
พ่อไปไหนอ่ะ โจ๊ะโจ๊ะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาเหรอคะ
น้ำปลาน้ำปลาหนูว่ามัน
เฮ้ยกินได้
อร่อย
อร่อย อร่อย
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราไปย่างไก่มาแล้ว อันนี้เรามาทำคอหมูย่างกันบ้างดีกว่า นี่ค่ะ หน้าตาของคอหมูย่าง หนูเพิ่งรู้ว่าแบบ มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ วันนี้ขอสมัครตัวเป็นลูกลูกมือหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ทั้งแบบว่า walk in เข้ามาแล้วก็สั่งผ่านแอปนะคะ แบบพวกแบบว่าแอปสั่งอาหารอะไรอย่างนี้ เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวที่กำลังไปได้สวยค่ะ แล้วก็เฟมัสมากๆ เมื่อกี้หนูลองชิมน้ำตกคอหมูย่าง อร่อยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ชิมส้มตำถาดยักษ์เลย ย่างคอหมูย่างเสร็จหนูขอไปโจ๊ะโจ๊ะได้ไหมคะพี่ พี่ไม่ตอบพี่ยิ้มอย่างเดียว มันต้องวางห่างกันไหมคะพี่ หรือว่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัง
อ๋อ
ใส่ไว้ก่อนนะ
หนูไปเพิ่มงานให้เขาด้วยอะ อันนี้ใช้เวลาคอคอหมูย่างนี่ใช้เวลาย่างนานไหมคะ ประมาณกี่นาทีคะพี่
ไม่นานครับประมาณสิบห้านาทีถ้าเรา
สิบห้านาที
เร่งมากก็สิบนาทีได้เลยถ้าไม่เร่งมากเบาๆก็สวยกว่า
อืม อ๋อเบาๆจะสวยกว่าเพราะว่าถ้ารีบๆแรงๆมันจะไหม้ใช่ไหมคะ
ถ้าเร่ง ครับผม ใช่ครับมันไม่ตกเลย
อ๋อ มันไม่สุก
ตอนแรกหนูว่าจะอันนี้ไปเสิร์ฟลูกค้าแต่หนูว่ากินเองก็อร่อยแหละ <laughs> กินเองดีกว่าสงสารเขาอุ้ยแต่มันหน้าตาน่ากินนะคะ
เมนูเหลากุ้งสดนะคะทุกคน เหลาสดปลาร้า
อันนี้นะ อันนี้ขนาดเทน้ำออกแล้วนะตอนแรกหนูคิดว่าของหนูง่ายนะทำมาง่ายแต่ให้อร่อยอะน่ายากมากค่ะเขาแบบว่ามันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรรสมือปะที่แบบว่าแต่ละคนก็จะมีน้ำหนักของการตักวัตถุดิบไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
และตอนนี้นะคะเราก็ทำไก่ย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะคุณพี่ เฮ้อน่าภูมิใจมาก เพราะว่าปิ้งย่างออกมาได้สีสวยงามมากเหมือนแบบตอนที่หนูมากินเองเลย แล้วก็เราปิ้งได้เยอะมากค่ะทุกคน มาตอนแรกคิดว่าจะมาช่วยเขา ไม่รู้ว่าตอนนี้มาเพิ่มภาระเพิ่มงานให้เขาหรือเปล่า
สนุกมากเซียนแล้ว พร้อมแล้วหนู <laughs> คือแย่งหน้าที่เขาแล้วตอนเนี้ยวันเนี้ยบอกพ่อเลยนะว่าอนาคตหนูจะเปิดแข่งกับพ่อ หนูล้อเล่น เพราะมันดูยากมากทุกคนดูเครื่องดิ
จริงเขาเป็นสาวกเขาเป็น
ไปเลย
พอเขามาสอนลาบพี่เขาหน่อย
โอ้ยทำลาบค่ะพ่อ
เฮ้ย
อ่าเราต้องใส่อะไรบ้างคะ
เอาข้าวคั่วข้าวคั่วใส่ไป
เราใช้นี้ตักได้เลยเหรอคะเยอะไหมคะ
เอาได้เลย นิดเดียวพอแล้วมันจะเผ็ดลูก
อันนี้เหรอคะ
เออนี่อีกหน่อยนึงลงอีกหน่อยเออพอใส่เยอะเอาใส่ตามสบาย
<laughs> ตามสบายครั้งที่แล้วไม่อร่อยนะคะ
เออเดียวอร่อยนะทีนี้อ่ะขอหอมมามา ยกมาเอามะนาวใส่มาขอน้ำปลานิดเดียวเลยเหยาะนิดนิดเดียวอ่านิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าละอ่ะ
โอ้โหเทียบกับที่หนูใส่ไปเมื่อกี้อันนี้อันนี้อร่อยเลยใช่ไหมคะ
ชิมได้เลย เอาชิมลองดูดิตัวนี้อร่อยไหมตัวเองครับ เป็นยังไงนะลูกมันไม่เก็บหรอกลูกเข้าใจไหม อ่าเอาชิมลองดูเค็มไหม
โอเค
เค็มไหม
อืมอร่อยเลย
อร่อยเลยเจอไหม
ขอบคุณค่ะเจ้าเจ้า
ดังๆเลย
เจ้าเจ้า ขอบคุณค่ะพ่อ ก็เรียบร้อยเนาะวันนี้ทำทำสามอย่างก็มีส้มตำมี
วันนี้ ครับผม
ลาบ
ลาบแล้วก็มีไก่ย่างใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะพวกหนูพี่จอย
ไก่ย่าง
ดีพี่ดี จากคนที่แบบดูเหมือนแบบจะทำอะไรไม่เป็น แต่ก็แต่ก็เป็นน่ะทำเป็น
<laughs> ค่ะ
แบบสอนแป๊บเดียวได้เลย
ขอบคุณค่ะ เป็นอาชีพใฝ่ฝันหนูเองค่ะ เพราะว่าพวกหนูชอบกินส้มตำกันมาก ก็เลยแบบอยากมาลองดูว่าวิธีการทำร้านส้มตำหนึ่งร้านเนี่ยมันมันยากแค่ไหน
จริง
มันรายละเอียดมันเยอะแบบว่าพวกวัตถุดิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
เวลาแบบคนเยอะๆก็ยิ่งจะยากกว่านี้นะ
อ่าวุ่นวายใช่ไหม
ใช่ใช่ออเดอร์แบบก็จะเยอะขึ้นมามาเป็นลูกมือได้ถ้าถ้าแบบถ้าว่างก็มาช่วยได้
นี่ขอบคุณพี่จอยแล้วก็ฝากขอบคุณคุณพ่อ
อ๋อได้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะค
ด้วยนะคะขอบ
นี่ไงคุณพ่อ
ะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะพ่อขอบคุณนะคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะแล้วเขาให้เยอะมากนะ
อร่อยค่ะ ใช่
อันเนี้ยห้าสิบบาท
หนู
อันนี้คือห้าสิบบาท อันนี้สามร้อยนะคะ
ใช่ค่ะสามร้อย
เยอะมากค่ะพ่อ
อันนี้เดี๋ยวคุณพี่กินกินกันได้เลยน
ได้เลย
ได้เลยค่ะได้
ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่จอย
เลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเป็นไง
มาเบลชอบมาก
จริงแต่หนูดูเขาออกเลยว่าเขาชอบมากไม่หยุดเลยอะ
ชอบมากชอบกินใช่ไหมคะ ก็เลยอยากลองทำที่บ้านอะไรเงี้ย ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่อร่อยเท่านี้ เพราะว่าอะไรไม่รู้เราไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างที่เขาใส่อะไรเงี้ย ก็ happy ค่ะวันนี้ ยังไงจ๊ะน้องสาว
หนูไม่มีอะไรเลยค่ะหนูอะเคยมากินที่นี่ใช่ไหมแล้วหนูอะสั่งอันนี้เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็เหมือนแบบว่าพอไปเห็นเขาทำจริงๆก็แบบว่าเออมันกว่าจะออกมาให้เรากินได้มันต้องใช้เวลาแบบค่อนข้างที่จะรอสักพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าพอเห็นหน้าเห็นตามาแล้วมันก็มันก็อร่อยสมการรอคอยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ของหนูค่ะก็ยากค่ะหนูไม่หนูชอบทำอาหารแต่หนูไม่ค่อยมีฝีมือในด้านการทำอาหารหนูทำอาหารแมวอย่างเดียวค่ะทุกวันนี้รู้สึกว่ามันดูเหมือนจะง่ายอะไรพวกนี้แบบว่าดูแค่แบบว่าเอาของมาผสมผสมกันแต่ว่ารสมือของเรามันแบบว่ามันน่าจะยากตรงนี้แหละยากที่ประสบการณ์หรือว่าน้ำหนักต้องใช้เยอะน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ารอบแรกที่พี่จอยให้หนูลองทำเองแบบว่าอยากใส่ยังไงอยากเผ็ดแค่ไหนใส่อยากเค็มแค่ไหนใส่กินไม่เอ้ยแต่มาไปบอกว่าอร่อยนะ
อ่า พวกหนูกินเค็มกันมั้ง
อ้าวใช่แต่ของหนูกินแล้วหนูรู้เลยว่าโหเค็มมากน่าจะเสิร์ฟไม่ได้แล้วก็เลยให้พ่อมาแบบว่าช่วยสอนอีกรอบนึงอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมีปริมาณที่เขาแบบว่าเป็นสูตรของเขาไว้ซึ่งแบบว่าพอเราทำตามเนี่ยมันก็
อร่อย
ก็อร่อยจริง
ก็ เป็นแฟนคลับร้าน
ใช
จริง
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะใครที่แบบว่าอยู่แถวๆนี้หรือว่าอยู่พื้นที่แบบใกล้เคียงแล้วก็อยากกินส้มตำของแซ่บๆอะไรเงี้ยค่ะก็แวะแวะเวียนผ่านมาได้ใช่
่ มาได้เนาะ ตรงนี้อยู่แถวเมเจอร์รัชโยธินค่ะทุกคน เลยมานิดนึงก็จะเห็นแล้ว
ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเราจะขอตัวไปอิ่มอร่อยกันต่อนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
โซย ร้านส้มตำรีจอย
ร้านส้มตำน้องรีจอยก็วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ใช่ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนอยากให้เราทำอะไรมาคอมเมนต์กันได้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย